สวัสดีครับ รายงานตัวครับ วันนี้ว่าสิพามาล่อปลาไหลมึงนะครับว่า ว่ามันสิมี ตัวเห็นมึงวะ มึงน้ำมันนี่นะครับเนี่ยนี่ละบริเวณที่ผมสิล่อปลาไหล ครับ สระหน่วยหนึ่งครับ ก็เป็นสระเจ้าของเองแหละครับแต่ว่า ด่วนๆจังหวะนี้มาเมืองเทียหนึ่งนี่ครับหูหนึ่ง นี่ครับ ปลาไหลครับ เดี๋ยวจะปิดล่อเมืองได้ครับเด้อ ทำเมืองกันครับว่ามันสิ มีบ่มีปลาตัว เดี๋ยวขอเวลาใส่แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ก่อนจะเมืองคลิปกันไปกัน ขอกำลังแรงใจจาก ท่านผู้ชมนะครับเด้อครับเด้อ ติดตามพ่อน้องภูน้องภูมิ ให้น้ำแน่เด้อครับ เพื่อกับเป็นกำลังแรงใจครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดกันครับแป๊บนึงครับ เอาแล้วพี่น้องหยาดคามือแล้วเนี่ย ครับเอาปลาไหลครับ ดีไซน์สิครับเดี๋ยวก็มาเองครับ สายรวมมันเลยครับ ขึ้นมาเอง บ่ไก่ครับตัวนี้ บ่ไก่ครับ โอ้ยว่าสิดีดสายเอา บ่ได้บ่ได้ ย่านรุดย่านพลาดครับ โอ้ ใหญ่ใส่ได้ครับใหญ่ใส่ได้ โอ้แข็งดึง แข็งหักแท้ แข็งแท้แข็งแท้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดึงแท้ โอ้ แข็งแท้แข็งแท้ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วอู้ใส่โลมาแล้วครับ อู้ไงครับไง ไงแท้ครับไงไง โอ้โหรุ่นนี้ครับ โอ้ย รุ่นนี้ไหมครับ โอ้โห ไงเป็นประวัติศาสตร์เลยครับ โอ้โหไงครับไง โอ้โห โลครับคิดว่าโลครับอะไรตัวนี้ครับ โอ้โหไงแท้ครับ เอ้ย เลี้ยงซึ่งปึ้งบ่บัดที่นี่เลี้ยงซึ่งปึ้ง อุ้ย เอ้ย ครับก็มาสรุปยอดเนาะครับเนาะ ได้ปลาไหลตัวเดียวซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ ผมว่ามือใหญ่บ่ใหญ่ได้ น้ำหนักมันสิได้หลายปานใดครับ
ตายอยู่ในถังเหลืองมันจะงาม
ได้หาขีดพอดีครับได้หาขีดปลาไหลตัวเดียวได้หาขีดครับ
ได้เป็นโล
หนึ่งวันจะได้เป็นโลไหมครับโอ้ ยังไงก็ถือว่าผ่านอยู่ครับได้หาขีด ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอฝากกดติดตามของพ่อน้องปูน้องภูมิ ทำไงนะครับเด้อ นี่ก็สวัสดีครับ